สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ก็พบกับนิทานนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ มีน้องเหมียว น้องสายป่านนะคะ น้องกีนน้องเอิญแล้วก็น้องมอสนะคะ วันนี้นะคะทางฝ่ายขายนะคะจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ก็จะมาเรียนรู้สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะ จากบริษัท Inno-cons นะคะ ที่มาตั้งบูธวันนี้นะคะ เพื่อให้ความรู้กับพวกเราฝ่ายขายนะคะ และนำความรู้ตรงนี้ไปให้ลูกค้าต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับน้องมอสกันเลยค่ะ
ครับผมขอขอบคุณร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ด้วยนะครับบางทีให้ ผมเนี่ยได้มา แนะนำสินค้าให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ให้ความรู้แก่พนักงานที่ร้านนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางร้านจิ้นโฮมด้วยนะครับวันนี้ผมจะ มาเริ่มในตัวสินค้าในกลุ่มที่ทางร้านจิ้นโฮมเนี่ยมีจำหน่ายอยู่นะครับแล้วจะเป็นกลุ่มพวกงานสกรูยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับยิงพวกหลังคาลอนคู่แล้วก็เป็นกลุ่มพวกสกรูทั่วไปยิงพวกไม้ฝานะครับ แต่นี้ผมจะเริ่มต้น
เริ่มจากตัวไหนคะน้องมอส
จากตัวกลุ่มพวกหลังคาเป็นหลังคาเหล็กนะครับเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับที่ร้านที่ร้านจิ้นนี่ก็จะมีโรงรีดแผ่นเมทัลชีตอยู่แล้วนะครับทางร้านก็ได้ลงเป็นตัวสกรูของตระกูลฟิกเขียวไว้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มไลโน่นะครับใช่ครับจะเป็นกลุ่มพวกนี้เลยนะครับก็จะมีตั้งแต่สกรูยิงเหล็ก นะครับยิงเหล็กกาวไนท์ยิงเหล็กหนาแล้วก็ยิงพวกกลุ่มแปรสำเร็จรูปแปรสำเร็จรูปนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับจะเป็นตัว เทค สี่สิบแปด รุ่น เทค สี่สิบแปด นะครับ เทค สี่สิบแปด นี้จะเป็นรุ่นที่ยิงเหล็กหนา บางทีหน้างานเจองานสเปคเจองานโครงการที่ เขาใช้เหล็กหนาใช้สกรูทั่วไปเนี่ยมันยิงอาจจะยิงยากยิงไม่เข้าผมแนะนำเป็นรุ่น เทค สี่สิบแปด นะครับตัวนี้จะยิงเหล็กหนาได้ตั้งแต่สองมิล ถึงหกมิลห้านะครับสามารถยิงได้เลยนะครับไม่ต้องเจาะนำนะครับ อันนี้จะเป็นพวกยิงตระกูลยิงเหล็กหนาจะใช้เป็นรุ่นเทค สี่สิบแปด นะครับตัวต่อไปจะเป็นรุ่นเหล็กกาวไนท์ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับหรือว่าช่างหรือว่าเจ้าของบ้านจะใช้เป็นพวกเหล็กกาวไนท์ส่วนใหญ่แล้วครับเดี๋ยวนี้จะใช้เป็นเหล็กกาวไนท์แล้วเพราะเหล็กกาวไนท์เนี่ยจะหนาประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ไม่เกินสองมิลผมจะแนะนำเป็นรุ่นตัว เอส ที แอล วัน นะครับ เป็นรุ่น เอส ที แอล วัน เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อ ยึดได้แน่นนะครับหมดปัญหาพวกน้ำรั่วซึมแน่นอนนะครับแต่เป็นเป็นเหล็กกล่องกาวไนท์นะครับตัวต่อไปก็คือจะเป็นอ่าพวกแปรสำเร็จรูปนะครับ แปรสำเร็จรูปก็จะเป็นพวกแบบนี้นะครับใช้แทนพวกเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วหรือว่าสองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ให้ความแข็งแรงเทียบเท่ากับพวกเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเลยนะครับตัวนี้ก็วางจันทานวางแปรแนวเมตรหนึ่งนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับตัวนี้ก็จะประหยัดต้นทุนด้วยราคามันก็จะถูกกับพวกเหล็กทั่วไปนะครับบางทีบางบ้านเขาต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำลูกค้าได้นะครับพวกแปรสำเร็จนะครับ ส่วนสกรูของมันนะครับจะเป็นรุ่นตัว วี เทค นะครับจะเป็นเกลียวละเอียด ตัวนี้จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับสังเกต ตัวนี้จะเป็นเกลียวละเอียด นะครับถ้าถ้าใช้เป็นสกรูทั่วไปปลายสว่านทั่วไปหรือว่าแปไม้นะครับมันยังมีอาการหลวมมีอาการคลอนอยู่นะครับ พอยิงเข้าไปแล้วถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับพอโดนลมโดนฝนแรงๆแรงๆเนี่ยมันจะทำให้สกรูเนี่ยเริ่มถอนตัวแล้วก็เกิดปัญหาพวกน้ำรั่วซึมตามมานะครับผมก็เลยแนะนำเป็นรุ่นอ่าตัว วี เทค นะครับตัวนี้จบปัญหาเลยนะครับเพื่อยึดได้แน่น ยึดเข้ากับพวกแปรสำเร็จได้แน่นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สามารถมาสั่งซื้อได้ที่ร้านจิ้นนะครับผม กลุ่มต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มพวกสกรูยิงพวกไม้ฝานะครับหรือว่าเป็นสกรูอเนกประสงค์ที่ใช้ทั่วไปนะครับกลุ่มไม้ฝาก็จะมีทั้งแปรเหล็กแปรไม้นะครับมีปีกไม่มีปีกก็อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกใช้ประเภทไหนนะครับ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นกลุ่มพวกงานหลังคาพวกลอนหลังคาลอนคู่หรือว่าหลังคา ซี แพ็ค เป็นพวกหลังคากระเบื้อง ซี แพ็ค คอนกรีตนะครับอันนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับก็ดูลูกค้าว่าจะใช้ความยาวเท่าไหร่กี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็สามารถแนะนำลูกค้าได้นะครับ ตัวแผงนี้ก็สามารถมาดูตัวอย่างที่ร้านได้เลยนะครับว่าใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องลอนคู่ผมก็แนะนำไซส์มาตรฐานครับที่เราจะใช้กันก็จะเป็นสามนิ้วครึ่ง ถึงสี่นิ้วนะครับถ้าเป็นลอนคู่นะครับถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยมันจะยิงไม่ค่อยถึงเพราะลอนคู่เนี่ยมันจะลอนมันจะค่อนข้างสูงนะครับแนะนำช่างให้เป็นสามนิ้วหรือสี่นิ้วนะครับมีทั้งแปรไม้ แปรเหล็กนะครับยิงได้ทั้งแปรไม้แปรเหล็กมันจะมีถ้าแปรไม้ก็จะเป็นหัวแหลมอย่างนี้นะครับ ถ้ายิงเหล็กปลายสว่านก็ทั่วไปนะครับยิงเหล็กปลายสว่านทั่วไป กลุ่มต่อไปนะครับผมจะเป็นกลุ่มพวกงานแผ่นปิดรอยต่อ นะครับ อ่าถือไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ ทางลูกค้าทางเจ้าของบ้านจะเจอปัญหาน้ำรั่วซึมกันเยอะฝนสาดเข้าตัวบ้านบ้างน้ำรั่วซึมเป็นจุดๆบ้างนะครับผมแนะนำนะครับแผ่นปิดรอยต่อตัวนี้น่ะ มันสามารถ ติดตั้งระหว่างใช่ครับตัวนี้สามารถ ติดได้ทั้งกระเบื้องพวกลอนคู่ก็ติดได้นะครับ นะครับเป็นพวกกระเบื้องลอนคู่ก็สามารถตัดแปะเป็นซ่อมรอยรั่วเป็นจุดๆก็ได้หรือว่าตามหัวสกรูก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับต่อเติมจากตัวบ้านออกมาเนี่ยมันจะมีช่องว่างนะครับแนะนำใช้ตัวแผ่นปิดรอยต่อเนี่ยไปติดตั้งก่อนนะครับแล้วก็ใส่ครอบเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะจบปัญหาเลยไม่ต้องกลัวลมฝนแรงๆจะน้ำจะย้อนเข้าตัวบ้านนะครับตัวนี้ก็จะมีให้เลือกสามขนาดนะครับก็จะมีหน้ากว้างสิบเซนนะครับอย่างตัวนี้ หน้ากว้างสิบเซน แล้วก็จะมียี่สิบเซนนะครับสูงสุดจะเป็น หน้ากว้างสามสิบเซนนะครับจะม้วนหนึ่งเนี่ยครับจะยาวสามเมตร นะครับ ต่อหนึ่งม้วนนะครับจะยาวสามเมตรมีหน้ากว้างสิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซน ครับถ้าตัวนี้
อันนี้คือปิดรอยร้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นรอยต่อพวกอ่าแผ่นหลังคา
ถ้ากระเบื้องหักเนี่ยต่อได้ไหม
ได้ครับนี้ผมหักผมหักกระเบื้องมาเลยนะอันนี้ผมก็เลยแปะไว้นะครับ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมมันเป็นกระเบื้องที่หักแล้วแต่ว่า
อ่าผมวันนี้ผมมาต่อ
เอามาต่อด้วยกาวตัวนี้นะคะ
ครับบางทีแบบรอยร้าวรอยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถติดได้นะครับผม
มีโอกาสที่จะรั่วหรือว่าอะไรไหม
ถ้าตัวนี้ถ้าติดตั้งตัวนี้ไปแล้วรับประกันเราไม่รั่วซึมแน่นอนนะครับ
อายุการใช้งานกี่ปีคะ
อายุการใช้งานถ้าถ้าอย่างสมมุติเป็นตัวรอยต่อชนผนังแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วลูกค้าเขามีครอบใส่เข้าไปด้วยตัวนี้ก็จะอยู่ควบคู่กับตัวหลังคาลูกค้าเลยจนกว่าลูกค้าจะรื้อทิ้งหรือว่า
อ๋อยันลูกหลานบวช
<laughs> หรือว่าใช่ครับแต่ถ้าถ้าบางช่างเขาไม่มีครอบ นะครับเขาแค่ติดตั้งตัวนี้ไปเฉยๆไม่มีครอบ กันอีกทีหนึ่งเนี่ยก็อายุการใช้งานก็ห้าปีนะครับเพราะว่ามันก็โดนแดดโดนโดนฝนตลอดนะครับอายุการประมาณห้าปีนะครับแต่ถ้ามีครอบไปเนี่ยก็ อยู่ควบคู่กับตัวหลังคาเลยครับผมตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับถ้าลูกค้าหรือว่าช่างสนสนใจสามารถมาสั่งซื้อได้ที่ร้านเลยนะครับ
โอเคตัวต่อไปมีไหมคะ
ตัวต่อไปกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อพวกงานกันศาสตร์ ผมแนะนำเพิ่มเติมไว้การกันศาสตร์นี่ก็ เพื่อมีช่างหรือว่าเจ้าของบ้านนะครับทำบ้านใหม่เป็นบ้านพวกโมเดิร์นอยากได้ กันศาสตร์โปร่งแสงหรือว่าพื้นที่นั่งเล่นโรงจอดรถพื้นที่ซักล้างนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นกันศาสตร์โปร่งแสงอาคารบ้านเรือนนะครับมีให้มีจะมีรุ่นมินิโกแล้วก็ รุ่นเจรูฟถือให้หน่อยครับแล้วควรถือให้หน่อย
อ่าถือหน่อยค่ะน้อง
อันนี้จะเป็นรุ่นเจรูฟนะครับ นี่จะเป็นลอนใหญ่นะครับรุ่นเจรูฟจะเป็นลอนใหญ่ส่วนมินิโกจะเป็นลอนเล็กครับ แต่มินิโกจะมีให้เลือก สิบเจ็ดสี
อย่างนี้
นะครับผมแต่ส่วนตัวเจรูฟจะมีให้เลือกเจ็ดสีครับอันนี้ก็สามารถแนะนำลูกค้าหรือว่าช่างที่เขารับเหมาพวกงานกันศาสตร์เนี่ยได้นะครับสามารถสั่งพิเศษกับทางร้านได้เรามีบริการส่งหน้างานให้ฟรีนะครับ
อันนี้
สามารถสั่งตัดไซส์ได้นะครับอันนี้นำเสนอลูกค้าได้เลย
อันนี้ อันนี้สีเขียวใสๆนะคะอันนี้สีฟ้าถ้าใครอยากได้บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลก็
ครับผม อ่า
สีนี้นะคะ
สีที่ขายดีก็จะเป็น
อันนี้ถ้าคนที่ไม่ชอบแสงทึบๆหน่อยเป็นสีน้ำเงิน สีดำสีน้ำตาลแล้วก็ออกสีเทาๆนะคะมีเจ็ดสี
ใช่ครับ อายุการใช้งานนี้ติดตั้งในสิบห้าปียี่สิบปีน้ำไม่รั่วซึมแน่นอนเลยครับ ส่วนตัวมินิโกก็จะมีสีให้เลือกเยอะหน่อยนะครับมีสิบเจ็ดสีเลยนะครับส่วนตัวมินิโกนะครับ อันนี้ก็สามารถ ถ้ามีช่างรับงานกันศาสตร์หรือว่าลูกค้าสนใจสามารถแนะนำได้นะครับแล้วก็สั่งพิเศษกับทางร้านได้นะครับเรามีบริการส่งหน้างานให้ฟรี นะครับย้ำเลยว่าส่งให้ฟรีแล้วก็สามารถตัดไซส์ให้ได้แต่เราจะขายในความยาวเต็มนะครับแต่เราตัดให้จากโรงงานถ้าลูกค้าต้องการความยาวสเปคมานะครับ มาแจ้งกับทางร้านได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะครับแข็งแรงนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับผม ตัวนี้
สนใจเอาไปใช้ที่บ้านไหมคะ สามารถเอาไปปลูกแคคตัสได้ไหม
<laughs> อ่าผมแล้วก็พี่พนักงานมีตัวไหนจะสอบถามผมเพิ่มเติมไหมบางทีเจอลูกค้าถามมาบางที บางทีเราตอบตอบลูกค้าให้เอ๊ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดีลูกค้าเจอปัญหาแบบนี้ มีตัวไหนจะถามผมเพิ่มเติมไหมครับถามได้นะครับแล้วผมก็จะ แนะนำเสริมให้นะครับ
แล้วถามว่าอันอันเนี้ยว่าตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าทำ
ตัวตัวนี้ผม ตัวสกรูเนี่ยทางบริษัท Inno-cons เนี่ยเราจะแยกประเภทของตัวสกรูให้เหมาะสมกับตัวเหล็ก แปรที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ถ้าอย่างตัวนี้ก็คือมันจะเป็นรุ่นเทคสี่สิบแปดเนี่ยเอาไว้ยิงพวกเหล็กหนา เหล็กที่มีความหนาสองมิลขึ้นไปถึง หกจุดห้ามิล
ก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าเรายิงไปแล้วนานๆน้ำมันจะรั่วซึมไหม
ไม่รั่วซึมครับผมตัวนี้
อ๋อ
เราออกแบบมายิงยิงเหล็กหนาแล้วก็
รับประกันแน่นอน
ใช่ครับตัวนี้รับประกันเรื่องหัวเจาะคมนะครับบริษัทเราจะรับประกันเรื่องหัวเจาะคม
เราเราจะได้ ทางทางจิ้นโฮมเราจะได้บอกจุดขายว่าเนี่ยสกรูของร้านเรา
ใช่ครับ
มัน
หัวเจาะคมบอกมาเลย
พอใช้ตัวนี้หัวเจาะคมแล้วก็ไม่รั่วซึม
ยึดแน่นครับผมยึดได้แน่นนะครับแล้วก็หมดปัญหาพวกน้ำรั่วซึมแน่นอนแต่ถ้าเป็นรุ่นถ้าลูกค้าใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั่วไปก็จะเป็นรุ่น เอส ที แอล วัน นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าใช้แปรสำเร็จรูป ก็จะใช้เป็นรุ่น วี เทค เราแยกประเภทของสกรูให้เหมาะสมกับตัวแปรที่ลูกค้าเลือกใช้
ค่ะสำ
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็สรุปก็คือมีสามกลุ่มใช่ไหมคะมีตัวสกรู
ใช่ครับมีโก้อ่า
แล้วก็ตัว
แผ่นปิดรอยต่อ
แผ่นปิดรอยต่อเมทัลชีทหรือว่าหลังคากระเบื้องนะคะและหลังคาอื่นใช้ได้ไหมคะ
หลังคาพวกเป็นเมทัลชีตอ่าเป็นสังกะสีเป็นไฟเบอร์หรือว่าเป็นลอนคู่ติดได้หมดครับ
หลังคาแฝกใช้ได้ไหมคะ
<laughs> หลังคาแฝกนี่น่าจะยึดไม่ได้หลังคาแฝกนี่น่าจะรื้อรื้อมุงใหม่นะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นตัว
<laughs> มันก็จะเป็นกลุ่มพวกงานกันศาสตร์อาคารบ้านเรือนนะครับ งานกันศาสตร์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้จากน้องมอสนะคะที่มาอบรมเรามีสามสินค้าหลักๆนะคะก็ ก็ขอขอบคุณน้องมอสนะคะที่ให้ความรู้
ครับยินดีครับผม
แล้วพวกเรานะคะทั้งห้าคนนะคะก็จะนำความรู้ตรงนี้นะคะไปมอบให้กับลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเรานะคะเราพร้อมที่จะบริการด้วยหัวใจและก็บริการได้เต็มที่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทุกอย่างเราจะหาคำตอบให้ลูกค้า ให้ให้อย่างที่ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหกคนต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ